ผมเริ่มต้นออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครพร้อมกับโบ
มิก แม่ถามว่าเมื่อไหร่จะมาขอ
เพราะจดหมายฉบับเดียวของลุงที่ส่งมาให้ผม ผมกำลังกลับไป ในที่ที่ผมจากมาตั้งแต่เด็กๆ
จะไปไหนกันน้อง
มีปลายทางครับ แต่ยังไม่มีจุดหมาย
ไม่มีจุดหมาย เที่ยวบ้านพี่ไหม <laughs> ไป มาเลยตามมาเลยไป ร้านนี้นะใครมาชุมพรต้องมานะทุกคนขอบอกเลย
โอ้
ชิมเลยน้อง
ครับ อร่อยครับพี่
<laughs> เป็นไงครับ อืม
น้องคะ นี่กำลังรอเรือข้ามเกาะหรือเปล่าคะ
อ่ะไปพี่ได้เรือแล้ว นี่ ใช่นุ้ยหรือเปล่า
ลุงแกไม่ค่อยสบาย นุ้ยเลยต้องมาดูอาการบ่อยๆ แต่ว่าพี่กลับมาครั้งนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ที่นี่เลยเนี่ย ลุงแกคงจะดีใจมากเลยจ้ะ
สวัสดีครับ ที่ ผมกลับไปแล้วนะ เออ พ่อพี่อาการเป็นอย่างนี้บ่อยเหรอ
จ้ะ ก็โรคคนแก่แหละ เดี๋ยวกินยาสักหน่อยก็หาย แล้วตกลงพี่จะกลับมาอยู่ที่นี่ไหม
พร้อมที่จะเดินทางไปต่อหรือยัง
ไปสิ